ครับพบกับช่อง พลาย ทองคูณนะครับผม นี่เรามาอยู่กับแม่ดอกรักนะครับ กับป้าแพรนะครับ แม่ดอกรักก็ยัง อาการห่วงลูกนะครับผมยังคิดถึงลูกนะครับ ป้าแพรก็เหมือนกันครับผม ยังคิดถึงหลานนะครับ ยังมองหาหลานอยู่นะครับผม ป้าแพรทั้งแม่ดอกรักนะครับ นี่ก็จะมาพูดเรื่องนะครับผม คุณพ่อแกจะบวชนะครับ ให้ลูกชายกับ ลูกสาวนะครับผม นะครับ ก็มาคุยกับคุณพ่อนะครับผม ที่ว่า จะบวชให้ ลูกชายกับลูกสาวนะครับผม บวชวันที่เท่าไหร่นะครับพ่อ
บวชหัววันที่10 มีนา
ครับ
แล้วก็บวชวันที่11ไปหาพระคุณเจ้าเมื่อเช้า
ครับผม ครับ จะอยู่วันแล้วนะครับผม
ก็จะอยู่ได้นานแค่ไหนค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ จะบวชให้ทั้ง
เพราะว่า จะบวชให้ แต่ก่อนเคยตัดสินใจว่าจะบวชให้น้องแก้วก็เลยทำบุญ แต่ก่อนแล้วทีนี้พ่อไม่ได้บวช เลยพอดีทองคูณมาเสีย ก็จะบวชพร้อมกันเลย
ครับ
บวชครั้งเดียวเลยคือจบ
บอกครั้งเดียวแล้วครับ
จะบวชเลยเพราะว่าแก้วก็ไม่ได้บวชที่แรกว่าจะบวชให้แก้วอยู่ เลยมาทำบุญก่อน เรามายกลงช้างให้มันเร็วไม่มีเวลาบ้าง
ครับ
พอดีทองคูณมาเสียก็พ่อก็จะบวชเลย ก็วันที่10โกนหัววันที่11บวช
ครับผม
อันนี้ก็ยังห่วงแม่ดอกรักอยู่
ครับยังห่วงอยู่นะครับ
ก็อาการก็ยังปกติอยู่ซึ่งหมอคุณจอเรียกไปตรวจวันนี้ ก็เมื่อวาน
นะครับ
เพราะว่า ปรึกษากับอันนี้แล้ว โรคตัวนี้อ่ะ มันไม่มียารักษามันมีแต่ยาต้าน
ครับ
ที่ว่าที่พูดกับหมอนะ มันไม่มียารักษามีแต่ยาต้านเฉยๆ คือต้านปุ๊บ มันจะอยู่ในเส้นเลือด เส้นเลือดของตัวช้างนะ
ครับอยู่เส้นเลือด
อยู่กับเส้นเลือดแล้วก็รักษามันรักษาไม่ได้คือว่า ถ้าเรา ให้ยาต้านไปปุ๊บมันจะฝังอยู่ในตัวของเส้นเลือดอ่ะฝังอยู่แอบฝังอยู่
ครับผม
ในเส้นเลือดไม่ใช่เราไม่สนใจเรื่องช้างนะเรารู้ แต่ว่ามันเอาไม่ทันโรคตัวนี้มันเร็วเกิน แต่ว่าไอ้ไวรัสเซปีมันเร็ว ก็เหมือนอย่างน้องแก้วเลย เราก็รู้ว่ามันเป็นได้วันสองวัน แต่ว่าถ้าจะเอามันเอาไม่ทันเพราะมันเข้าใน ไม่ได้ออกนอก ถ้าบางแก้วยังตาบวมนะอันนี้ทองคูณไม่ออกเลย
เมื่อน้อง คุณไม่ออกอาการเลยครับ
ไม่ออกอาการเลยกินปกติหมดทุกอย่าง วันจะตายก็ยังกิน แต่ว่าถามว่ายารักษามีไหม มีแต่ยาต้าน แต่ยารักษาไม่มี วัคซีนตัวนี้ก็ยังไม่มีครับ ถ้าว่าเป็น ก็ปรึกษากันมากับหมอกับอะไรหมดแล้วครับ มันไม่มียารักษา มันมีแต่ยาต้านเฉยๆครับ ต้านปุ๊บมันจะฝังในครับ
ตอนนี้ครับผม ดูการแม่รักยังห่วงลูกนะครับ
อาการก็ยังซึมอยู่
ยังซึมๆอยู่นะครับผม
ก็ยังคิดถึงลูกอยู่
คิดถึงนะครับคิดถึงลูกนะครับ แมวรัก รอนะครับผมคุณพ่อก็จะบวชให้ ทั้งลูกชายทั้งลูกสาวนะครับ เขาไป อยู่ภพภูมิที่ดีนะครับผม ก็อยากขอให้เขามาเกิดเป็นลูกแม่รักอีกนะครับ หรือลูกป้าแพรก็ได้ครับผม ขอให้เขามาเกิดนะครับ เราก็ยังคิดถึงตลอดนะครับผม ครับ เราก็ต้องสู้ต่อไปครับ ครัวแม่รักนะครับครอบครัวพลาย ทองคูณนะครับ คุณก็ยังอยู่ในใจผมตลอดไปนะครับทองคูณนะครับผม ยังมองเห็นมองหาเขายัง เหมือนว่าอะไรมันขาดอะไรไป นะครับผม มันว่างมันน่ามันขาดอะไรไปนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผม FC ทุกคนนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับผม เราจะทำบุญ น้องทองคูณกับน้องชบาแก้วนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับผม ผมจะจำเรื่องราวดีๆที่ผมเคยอยู่กับ น้องทองคูณนะครับ เราได้อยู่ด้วยกันเรามีความสุขนะครับผม ก็รักผูกพันนะครับ ยิ่งรัก ยิ่งอยู่ยิ่งรักยิ่งผูกพันนะครับผม น้องคูณก็เป็นเสมือนน้องชายของผมนะครับผม ก็เหมือนน้องชายผมคนหนึ่งนะครับที่ผมดูแลนะครับ ว่าเขานี่ไม่เคยเพราะผมไม่เคย ออกจากห่างเขานะครับเพราะผมก็อยู่เล่นกับเขานะครับทุกวันทุกวันนะครับ นี่ก็นะครับผมคุณพ่อก็ได้มาพูดไว้แล้วนะครับว่า จะบวชให้ทั้งสองเชือกนะครับผมทั้งชบาแก้วทั้งทองคูณนะครับผม ภาวนาให้มาเกิดเป็นลูกแม่เรารักอีกนะครับ ได้อยู่กับกันได้อยู่กับครอบครัวนะครับผมครอบครัวแม่เรารักนะครับครอบครัว ของเรานะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังทำใจไม่ได้นะครับผม การที่น้องเสียนะครับยังทำใจไม่ได้นะครับ เราก็ต้องสู้ต่อไปนะครับผม คนเราเกิดแก่เจ็บตายนะครับ ทุกคนนะครับ ไม่ใช่ว่าสัตว์แล้วก็คนด้วยนะครับผมทั้งสัตว์ทั้ง มีชีวิตในโลกใบนี้ก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายทุกคนนะครับ ทุกวันนี้ผมก็ดูแม่รักกับป้าแผนจะยังมอง ไปที่ทางโรงพยาบาลนะครับผมรอ มันมองอะไรสักอย่างครับผมมันมองว่า รอน้องกลับมานะครับ ตะวันดูหันไปทางนู้นนะครับผม รอน้องกลับมานะครับ ก็ขอขอบคุณนะผม ก็ช่วยนะก็อย่าลืมนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมให้ช่องพลาย ทองคูณนะครับผม อย่าลืมเรื่องราวดีๆของน้องทองคูณนะ FC ทุกคนนะครับผม ฝังไว้ในใจตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ